สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ได้จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ในที่สุดนะครับ Dr.Romantic ซีซั่น 3นะครับก็ได้มาฉายวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับความรู้สึกหลังดูนะครับ Dr.Romantic ซีซั่น 3 2 ตอนแรกนะครับว่าผมรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่รอคอยกันมากว่า 3 ปีนะฮะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็บอกก่อนว่าเดี๋ยวถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไร เดี๋ยวถ้าซีรีส์จบครบแล้วเนี่ย ผมอาจจะมารีวิวฉบับเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ คือผมรอคอยซีรีส์เรื่องนี้กันมาแบบนานมาก ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีภาคต่อด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆในภาค 2 เองก็เรียกว่าจบไปอย่างสมบูรณ์ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ดีใจมากๆที่มีการเปิดตัวว่ามันจะมีซีซั่น 3 นั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะฮะที่รู้สึกแบบตื้นตันใจมากๆนะครับ ก็ หลังจากที่ได้เห็นฉากเปิดตัวนะครับในโหบอกเลยว่าเปิดตัวก็อลังการมาก หลังจากที่เปิดตัวที่ทีมแพทย์ของพยาบาลทนดำนะครับได้ไปช่วยเหลือคนไข้บนเรือนะฮะซึ่งหลังจากที่หมอซอกับทีมงานเปิดตัวแล้ว theme song ของ Dr.Romantic ขึ้นอ่ะคือแบบอุ้ยขนลุกอ่ะโหน้ำตาซึมเลยคือแบบโหนึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงนี้อีกแล้วนะครับแบบพอเปิดตัวมาอย่างเท่เลยคือตื้นตันใจมากหลังจากได้ยิน theme song นะครับแล้วก็ พอมาได้เห็นฉากที่ตัวหมอคิมซาบูของเราครับได้มา support ทีมงานนะครับและมาที่เรือเหมือนกันและมาร่วมการผ่าตัดแล้วมีการพูดว่าโอเคเนี่ยจบเลยชีวิตผมฟินมากดีใจมากแล้วก็รู้สึกแบบดีมากๆหลังจากที่แบบไม่ได้เห็นทีมงานนี้มาอย่างยาวนานมากนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในซีซั่น3นี้ก็ได้ตัวละครจากซีซั่น2มาโอ้โหก็เกือบจะครบเลยนะฮะถ้าไล่กันก็มีตั้งแต่แบบ หมอคิมหมอซอหมอชาตัวละครหลักของเรามีพยาบาลพัก หัวหน้าพยาบาลมีหัวหน้าจางหมอนำมีผอ.พักด้วยผอ.พักหมอจ้องหมอแบ้หมอยุนนะครับแล้วก็มีหมอยังลืมคนนี้ไปไม่ได้นะครับแล้วก็พยาบาลอีก2คนที่ประจำซีซั่น2เลยก็คือพยาบาลจูกับพยาบาลออมนะฮะก็ต้องบอกว่ามีคุณหมอหลายๆคนที่ก็ไม่ได้อยู่นะครับในซีซั่นนี้นะครับรวมถึงตอนนี้ผมยังไม่เห็นมิสเตอร์กูด้วยผมเสียดายมากเลยครับเป็นคนหนึ่งที่ผมคอยจับตาดูทุกซีซั่นเลยว่าจะปรากฏตัวในลักษณะไหนนะครับเสียดายไม่เจอมิสเตอร์กูนะฮะ ซึ่งในภาคนี้นะครับก็เรียกว่า มาแปลกแล้วกันจะเรียกว่ามาแปลกหรือว่ามาแบบใหม่ก็ไม่รู้นะครับก็คือเขา keep นักแสดงนำ2คนจากซีซั่นที่แล้วนะครับอย่างตัวหมอซอกับหมอชามาอยู่ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็เปิดตัวหมอใหม่อีก2คนนะฮะก็คือหมอจางกับหมออีที่รับรองว่าจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องให้หมอรุ่นพี่รวมถึงหมอคิมของเรามาปรับทัศนคติแน่นอนนะฮะแต่สิ่งที่ว้าวที่สุดนะฮะในซีซั่นนี้หลังจากเปิดตัวมาก็คือว่า ไอศูนย์อุบัติเหตุนะฮะที่หมอคิมนะฮะพูดมาตั้งแต่ซีซั่น1เลยครับเกริ่นมาตั้งแต่แรกเลยว่าแกอยากทำเพราะว่าแกรู้สึกว่ามันเป็นศูนย์ที่สามารถช่วยชีวิตคนได้เยอะเลยนะครับแล้วด้วยเรียกว่าฝีมือของแกคือเน้นการรักษาแบบฉุกเฉินอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอศูนย์ที่ว่าเนี่ยเปิดตัวในซีซั่นนี้ฮะและบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก โรงพยาบาลทนดำไซส์ไหนไอตึกศูนย์อุบัติเหตุคือใหญ่กว่าฮะแล้วใหม่กว่าแล้วทันสมัยกว่าแล้วดูดีมากนะฮะแต่ว่าก็ ได้เปิดตัวสมเป็นหมอคิมจริงๆนะฮะเปิดตัวแบบไม่เป็นทางการนั่นเองนะฮะก็ลองไปดูในเรื่องนะฮะและแน่นอนฮะทุกครั้งเลยฮะเปิดซีซั่นใหม่นอกจากหมอใหม่แล้วเนี่ยต้องมีคู่ปรับคนใหม่นะฮะและบอกเลยนะครับว่าคู่ปรับคนใหม่ของหมอคิมไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่ารอบนี้ได้อาจารย์ชานะฮะกับนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะอย่างตัวคุณอีคยองยองนะฮะในรอบนี้ครับมารับบทเป็นคู่ปรับของหมอคิมซาบูของเราครับที่เป็นคู่ปรับตั้งแต่เรียนเลยจนได้รับฉายาว่าแบบเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับหมอคิมสุดๆนะฮะและที่สำคัญก็คือเขานะครับมารับบทเป็นคุณพ่อของคุณหมอชาอึนแจด้วยนะครับซึ่งคุณหมอชาอึนแจก็คือคุณอีซองคยองนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันคือ2คนนี้ผมจำชื่อแบบชอบสลับกันบ่อยเลยระหว่างคุณอีคยองยองกับอีซองคยองนะฮะแล้วดันเป็นพ่อลูกกันเฉียบ <laughs> ซึ่งคาดว่าน่าจะมาสร้างความปั่นป่วนในซีรีส์ภาคนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วบอกเลยว่าเป็นคู่ปรับที่น่าสนใจมากๆสำหรับหมอคิมนะฮะและอย่างหนึ่งก็คือว่ามีข่าวด้วยนะครับว่าคุณหมอคังดงจูนะครับที่รับบทโดยคุณยูยอนซอกเนี่ยจะมาปรากฏในซีซั่นนี้ด้วยหลังจากที่หมอโดอินบอมนะครับมาปรากฏตัวในซีซั่นก่อนมาแล้วนะฮะก็คาดหวังมากว่าเพราะผมอยากเห็นหมอคังอ่ะมาปรากฏในเรื่องมากแต่ก็เสียดายนะครับที่ยังไม่เจอหมอยุนสักทีนะครับอยากให้มาปรากฏสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้ครับก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องของภาคนี้แล้วกันนะครับว่านอกจากอัปเดตใหม่ๆแล้วเนื้อเรื่องที่จะไปต่อของซีซั่น3นี้มีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนครับเขาเปิดเรื่องมาด้วยการโอ้โหจัดการผ่าตัดกลางทะเลอย่างอลังการงานสร้างครับก็ยังคงรักษาคอนเซปต์เดิมนะครับ Dr.Romantic ก็คือว่าเอาเคสผ่าตัดให้มันยากที่สุดให้โหดที่สุดถ้ายากกับโหดไม่พอก็ซัดสถานการณ์ให้มันยากเข้าไว้เอาให้มันยากที่สุดเลยแต่ถ้าสถานการณ์ยังยากไม่พอก็หาตัวมาป่วนฮะหาคนมาป่วนห้องผ่าตัดบ้างหาคนมาขัดขวางขัดแข้งขัดขาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ภาคนี้ซีซั่นนี้ก็คือยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญก็คือหมอคิมของเราครับก็ยังคงรักษาคอนเซ็ปต์ของเขาครับก็คือคนไข้ต้องมาก่อนครับเรื่องอื่นคือช่างหัวมันนะครับแต่ว่าในรอบนี้ก็คือยิ่งใหญ่ลามปามไปถึงระดับการเมืองแล้วนะครับอย่างรอบที่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะก็ไปรักษารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วใช่ไหมฮะรอบนี้คือมารักษาคนไข้เกาหลีเหนือที่มาแปรพักด้วยโอ้โหดราม่าการเมืองขั้นสุดนะฮะและนอกเหนือจากนั้นครับก็เรียกว่าจะมีตัวละครที่เปิดตัวใหม่ใช่ไหมครับที่ผมบอกก็คือตัวอาจารย์ชานะครับที่ถูกเชิญมาเป็น น่าจะเป็นคนมาดูแลไอตัวศูนย์อุบัติเหตุคนใหม่ช่วยหมอคิมนั่นแหละครับแต่ว่าก็คนนี้เขามีเรียกว่ามีจุดยืนมีทัศนคติที่แตกต่างจากหมอคิมอย่างสิ้นเชิงทำให้ทั้งสองคนก็น่าจะมางัดกันด้วยฝีมือและก็ด้วยคารมกันแน่นอนนะฮะสำหรับตัวละครที่เหลือนะฮะถึงแม้ว่าจะแปลกใจนิดหน่อยครับแต่ผมก็ดีใจที่ผมได้เห็นหมอซอกับหมอชาได้เรียกว่าได้ move on จากปมในอดีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีบางเรื่องที่ยังติดๆขัดๆบ้างนะครับแต่ว่าทั้งสองคนก็กลายมาเป็นมือขวามือซ้ายของหมอคิมอย่างเต็มตัวเลยและที่สำคัญก็คือ2คนนี้ก็คือยัง in love กันดีแถมย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วด้วยนะฮะโอ้โหเป็นคู่ที่ lucky in game แล้วก็ lucky in love มากๆเลยนะครับแต่ว่าต้องดูว่าพอตัวอาจารย์ชานะครับพ่อของนางเอกมา ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะมีความบันเทิงยังไงบ้างเพราะดูแล้วเนี่ยเขาก็จับตาดูหมอซอแบบไม่ห่างเหมือนกันนะฮะว่าหมอคนนี้ที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะส่วน คู่อื่นก็จะมีคู่ของพยาบาลพักกับหมอยุนนะฮะก็เรียกว่าก็ดูเหมือนจะไปได้ดีนะแต่ว่าก็มีเหมือนปมบางอย่างที่เขาแอบทิ้งไว้นะซึ่งผมไม่รู้ว่าคิดไปเองมโนกันไปเองหรือแค่แบบเข้าใจผิดหรือเปล่าก็คือมันจะมีหมอแบร์ฮะหมอกระดูกของเราเนี่ยที่เหมือนจะมาเป็นรักสามเศร้าของคู่นี้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่มั้งหมอแบร์เหมือนจะรักไอ้กระดูกของเขามากกว่านะครับคงไม่สนใจอะไรกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใส่ปมนี้มาก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นคู่ระหว่างหมอหมอกับหมอพยาบาลนะฮะก็สามารถเล่นประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับส่วนในภาคนี้นี่เรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับคนคนนี้นะฮะก็คือผอ.พักนะฮะหลังจากที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าคนนี้โอเคมาเป็นตัวร้ายของซีซั่น2ใช่ไหมครับแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวโดนอาจารย์คิมนวดแน่นอน <laughs> เรียบร้อยฮะโดนอาจารย์คิมแบบปรับทัศนคติแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับเพราะทุกวันนี้คือกลายเป็นหมอที่ดีมากเป็นผอ.ที่ทุกคนพึ่งพาได้ฮะแล้วก็เรียกว่าต้องมาคอยปวดหัวกับอาจารย์คิมเหมือนเดิมเพราะว่าต้องมาคอยมาเก็บกวาดปัญหาที่หมอคิมก่อไว้นะครับมันมีประโยคนึงที่แบบว่าผมฮามากเลยเปิดเรื่องมาแล้วแบบหมอคิมไปสร้างเรื่องไว้ใช่ไหมฮะผอ.พักก็เดินมาถามว่าแบบว่าคราวนี้อะไรอีกล่ะคือแบบ <laughs> น่ารักอ่ะผอ.พักคือผมภูมิใจกับตัวละครนี้มากที่เขามาไกลขนาดนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าผอ.ยอได้เห็นนะครับเขาคงจะดีใจครับที่มีคนมาดูแลโรงพยาบาลทนดำแทนเขาได้แล้วด้วยนะครับและนี่นะครับก็คือแบบ recap สั้นๆนะครับที่ผมสามารถเก็บได้ใน2ตอนแรกนะครับก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าในซีซั่นนี้เขาจะเล่าเรื่องประมาณไหนนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าก็คงจะเน้นเคสผ่าตัดที่เราคาดไม่ถึงเหมือนเดิมแล้วก็เน้นความสัมพันธ์ของตัว อาจารย์ชาที่เข้ามาเพิ่มในโรงพยาบาลที่มีความสัมพันธ์กับทั้งหมอคิมแล้วก็ทั้งตัวเอกของเรา2ตัวอย่างหมอซอกับหมอชาด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับก็ต้องมารอดูว่าพวกเขาจะสามารถรันศูนย์อุบัติเหตุแห่งใหม่แห่งนี้ให้ได้ไปต่อได้ขนาดไหนนะครับก็ต้องมาติดตามร่วมกันนะครับกับซีรีส์เรื่อง Dr.Romantic ซีซั่น 3 นั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอรีวิวความรู้สึกหลังดูเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย